กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ kidsdiary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตครับ
ใช่ครับและตอนนี้ครับเราก็อยู่ในห้องเรียงนามหรสพศิลป์นั่นเองครับผม
ห้องนี้เดี๋ยวพาเด็กๆไปดูมหรสพหลากหลายชนิดในห้อง 360 องศานะคะ
โอเคครับ
ดูกันแบบรอบทิศทางเลยตามมาเลยค่ะ
ครับ
กันเลยครับ
ลำเก่งเหรอ
นำเก่งมาก
เออ
ระบำดาวดึงส์
โอ้โห นั่งดูมหรสพกันเพลินเลยนะคะเนี่ยเด็กๆ
โอ้นี่ไงหนังใหญ่
หนังใหญ่ไม่ใช่หนังเล็ก
นี่เป็นหนังใหญ่ค่ะ ตัวหนังใหญ่เด็กๆเขาจะ ทำมาจากหนังโคกับหนังกระบือนะคะนำมา
อ๋อ
สลักเป็นลวดลายที่วิจิตรแบบนี้โดยคนเชิดเขาก็จะเชิดอยู่ด้านหลังฉากนะคะ เด็กๆด้านหลังค่ะเป็นหัวโขนเป็นตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์
มีหลายตัว
แบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะคะ
ครับ
ด้านนี้เลยเป็นฝ่ายของพระรามด้านนี้เป็นฝ่ายทศกัณฐ์
อ๋อ อ๋อฝ่ายยักษ์กับฝ่าย
แล้วก็ ใช่แล้วแล้วฝ่ายพระรามจะมีทหารเอกคู่ใจ5ตัว
อ๋อ
อันนี้มีอยู่3ตัวเป็น3ใน5อย่างเช่นหนุมานหนุมานเป็นลิงสีขาวความสามารถพิเศษคืออะไรคะหนุมาน
บอกว่าเมื่อ
ไม่มีวันตายครับ
เรา
ไม่มีวันตาย
โดนล้มเราก็จะฟื้นขึ้นมา
ถูกต้องอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ก็คือ
ดู
<laughs> สามารถหาวเป็น
ดู หาเป็นไฟ
ดาวเป็นเดือนลูก
โอ้
หาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ
แต่ฟันเขาเป็นเพชรใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เอ
ครับผมนี่ก็เป็นการแสดงหุ่นเชิดใช่ไหมครับ
๊
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้พามาเชิดหุ่นกระบอกเคยเชิดกันไหม
อ๋อเชิดหุ่นกระบอก
ไม่เคยครับ
เดี๋ยววันนี้ได้ลองเชิดหุ่นกันดูมี2ตัวนะคะ
โอเคครับ
อันนี้ชื่อจุกนี่ชื่อแกละ
จุกกับแกละ
อ๋อ
ถูกต้องเราต้องทำทักทายเขาก่อนนะคะ
ไทยยังไง
ทักทายยังไงจับไม้ขึ้นมาเลย หันหน้าไปด้านนู้นแล้วก็ลองเชิดหุ่นแล้วก็
เดี๋ยวไปขึ้นดีกว่า
พูดคุยกันด้วย
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดี
<laughs> ค่ะเดี๋ยวห้องนี้จะมีกิจกรรมสนุกๆด้วยก็คือถ่ายภาพกับกล้องโบราณสมัยรัชกาลที่
ครับ
5 ใครจะถ่ายก่อน
โอ้
อ่า
ผมก่อน
เอาน้องใกล้ก่อนเลย
โอเคค่ะเชิญเลยนั่งที่เก้าอี้เลยค่ะ
ตรงไหนเก้าอี้
ถ่ายภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูเป็นการ์ตูนแอนิเมชันด้านในกัน
โอเคครับ
ไปเลยครับ
นี่จะมีหน้าเราอยู่เหรอฮะ
ค่ะนี่ไง
เฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย
<laughs>
แล้ว
หลังจากที่เราไปท่องเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์ผ่านการ์ตูนแอนิเมชันแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น 4 ของอาคาร ชื่อว่ารัตนโกสินทร์สกายวิวนะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของอาคารเลย ด้านหลังค่ะ โลหะปราสาทจากวัดราชนัดดาราม
โอ้ยสีน้ำตาลนี่คือทำจากโลหะเหรอฮะ
ค่ะ แล้วก็ทางด้านนั้นเป็นอะไรคะรู้จักไหม
อ๋อ
ภูเขาทอง
ภูเขาทองวัดสระเกศค่ะ อาหารกลับมาอีกเห็นไหมที่อยู่บนกำแพง
จำได้จำได้
ป้อมมหาการ
ป้อมมหา
ที่
แล้ว
การ
เราเห็นตอนนั้นหรือเปล่าไม่ใช่
ก็มีลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ด้วยนะคะ จะเห็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 3 ตั้งอยู่ด้วย
สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ พี่เบียร์ครับถ้าเพื่อนคนไหนสนใจจะมาที่เนี่ยครับแล้วจะมายังไงครับแล้วติดต่อยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่นี่เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง
อืม
1 ทุ่มสามารถนั่งเป็นรถโดยสารประจำทางมาหรือว่าจะนำรถยนต์ส่วนตัวมาก็ได้นะคะ
ครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบียร์มากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
การที่กายได้มาที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์นั้นทำให้กายได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งการก่อตั้งการแผ่ขยาย และก็รูปร่างหน้าตาของกรุงรัตนโกสินทร์นั้นเป็นยังไง แต่ที่กายชอบมากที่สุดเลยนั่นก็คือหน้ากายเนี่ยได้ไปอยู่บนแอนิเมชันการ์ตูนเฉยเลย และที่ชั้นดาดฟ้าชั้น 4 ทำให้กายเนี่ยได้เห็นวิวสวยมากเลยครับ มีทั้งโลหะปราสาทวัดภูเขาทอง และถนนราชดำเนินด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างๆเนี่ยอยากจะมาที่นี่มาได้นะครับ
หลังจากที่ออกัสได้ไปนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะครับก็รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ไปสัมผัสจริงๆเลยครับผมมันมากกว่าในตำราเรียนครับแล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงแต่ละยุคแต่ละสมัยนั่นเองครับและที่ออกัสชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือประวัติความเป็นมาของพระแก้วมรกตนั่นเองครับเพราะว่ากว่าที่พระแก้วมรกตเนี่ยจะมาประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วครับมีประวัติความเป็นมาไงบ้างทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยก็รู้จักว่าเหมือนแบบว่าได้รู้ประวัติของมันมากขึ้นนั่นเองครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนว่างนะครับก็อย่าลืมมาที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้เยอะแยะมากมายครับยังไงก็อย่าลืมมากันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยครับผมสำหรับพี่ออกัสเนี่ยก็ได้ความรู้ครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงแต่ละยุคแต่ละรัชสมัยนั่นเองครับ
สำหรับกายนะคะกายรู้สึกว่าสนุกมากๆเลยครับได้เห็นตัวเองเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะคะแบบวิ่งเล่นอยู่แล้วก็แบบมีกิจกรรมเยอะแยะสนุกๆให้มากมายเลยครับให้เพื่อนๆมาลองเล่นกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เวลาของพวกเราก็ต้องหมดลงแล้วนะครับ ติดตามรายการ kidsdiary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตได้ทุกวันอาทิตย์7โมงเช้าทางช่อง NOW 26 นะครับ
ครับผมและอย่าลืมติดตามได้นะครับใน Facebook Fanpage ของเราครับผม
สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราก็ต้องหมดลงแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เร็วครับ ไม่บ้านระเบิดแล้วจะยังไงดีกาย เราไม่มีบ้านอยู่แล้วกาย